ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wartech zone ช่องที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีด้านอาวุธสงครามจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นระบบขีปนาวุธรถถังเครื่องบินรบหรือเรือดำน้ำที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะลึกในทุกดีเทล เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกของอาวุธยุทโธปกรณ์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับขีปนาวุธนำวิถีที่นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยนั่นก็คือ DTI-1G รุ่นปี สองพันยี่สิบหก อาวุธปล่อยนำวิถีจากกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ที่ถูกพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยให้เทียบเท่าประเทศผู้นำในภูมิภาค DTI-1G เป็นขีปนาวุธพื้นสู่พื้นแบบนำวิถีที่พัฒนาโดยอิงจากต้นแบบของ ดับเบิลยู เอส หนึ่ง บี จากจีน และมีการดัดแปลงเพิ่มเติมเพื่อให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและยุทธศาสตร์การรบของไทยโดยในปี สองพันยี่สิบหก ได้มีการเปิดตัวรุ่นปรับปรุงใหม่ที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าเดิม ทั้งในเรื่องของระยะยิงความแม่นยำและระบบนำวิถี ขีปนาวุธ DTI-1G รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีระยะยิงสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ซึ่งเป็นการอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้าที่มีระยะเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยอาศัยระบบนำวิถีแบบ ไอ เอ็น เอส ร่วมกับ จี พี เอส เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายให้มากยิ่งขึ้น ค่า ซี อี พี หรือวงกลมความคลาดเคลื่อนของเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรเท่านั้น ซึ่งถือว่าแม่นยำอย่างยิ่งสำหรับอาวุธในระดับภูมิภาคอาเซียน จุดเด่นของ DTI-1G ไม่ใช่เพียงแค่ระยะยิงและความแม่นยำเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงระบบยิงที่ใช้รถยิงจรวดแบบล้อเลื่อน Mobile Launcher ซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว มีความคล่องตัวสูง และสามารถยิงได้ภายในเวลาไม่ถึง ห้า นาทีหลังจากหยุดรถการออกแบบนี้ทำให้กองทัพสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โครงสร้างของขีปนาวุธถูกออกแบบมาให้รองรับแรงสั่นสะเทือนและแรงดันจากการยิง โดยวัสดุที่ใช้ผลิตตัวจรวดเป็นอลูมิเนียมผสมพิเศษที่มีความแข็งแรงแต่เบา ทำให้สามารถบรรทุกไปในภารกิจต่างๆได้ง่ายดายทั้งยังช่วยลดต้นทุนการบำรุงรักษา ในส่วนของหัวรบ DTI-1G รุ่น สองพันยี่สิบหก สามารถติดตั้งหัวรบแรงระเบิดสูง ฮี ได้หลากหลายขนาดโดยหัวรบหลักมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอสำหรับทำลายเป้าหมายระดับอาคารหรือรถถังขนาดใหญ่ และยังสามารถดัดแปลงให้ใช้หัวรบแบบซับมูนิชั่นได้อีกด้วย สำหรับราคาของ DTI-1G รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก นั้นยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจากกระทรวงกลาโหมไทย แต่จากการประเมินของผู้เชี่ยวชาญคาดว่าราคาต่อระบบซึ่งรวมทั้งตัวขีปนาวุธและรถยิงจรวดอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อชุด หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยหกสิบ ล้านบาท โดยราคานี้อาจลดลงหากมีการผลิตจำนวนมากภายในประเทศ ซึ่งเป็นเป้าหมายระยะยาวของโครงการนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือโครงการ DTI-1G ไม่ได้มีแค่เป้าหมายเพื่อป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นการวางรากฐานด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศสำหรับอนาคต เปิดโอกาสให้วิศวกรไทยมีประสบการณ์ด้านการออกแบบและผลิตอาวุธขั้นสูงมากยิ่งขึ้น กองทัพบกไทยได้ดำเนินการฝึกใช้งานจริงในสนามทดสอบ และผลลัพธ์ถือว่าน่าพึงพอใจมาก มีการคาดการณ์ว่าในอนาคต DTI-1G อาจถูกนำไปต่อยอดในด้านอื่นๆ เช่นการพัฒนาขีปนาวุธต่อต้านเรือหรือแม้แต่ระบบป้องกันชายฝั่ง ในเวทีโลกแม้ DTI-1G จะยังไม่ได้เข้าสู่ตลาดส่งออกอย่างเป็นทางการ แต่มีความสนใจจากหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนที่กำลังมองหาอาวุธคุณภาพดีในราคาประหยัด โดยเฉพาะประเทศที่มีความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงกับไทย เช่นฟิลิปปินส์เมียนมาหรือแม้แต่ลาว ท้ายที่สุด DTI-1G รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของวงการอาวุธไทย ที่แสดงให้เห็นว่าประเทศของเราสามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารได้อย่างมั่นคงและมีศักยภาพ โดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าเพียงอย่างเดียว หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้และต้องการติดตามความเคลื่อนไหวของเทคโนโลยีด้านสงครามจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง wartech zone แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หากคุณต้องการชื่อวิดีโอคำอธิบายหรือแฮชแท็กเป็นภาษาไทยด้วยแจ้งได้เลยครับ ผมสามารถเขียนเพิ่มให้ได้ทันที